จีนจีนเนี่ยถ้านึกถึงแหล่งของคนจีนเยอะๆเนี่ยน้องฝ้ายคิดถึงที่ไหนคะ
เยาวเรศ
เยาวราช
อ๋อ <laughs> เยาวราช
แหมลืมไปแบบว่าถูกแล้วอะไรอย่างงี้นะ
เออ
เยาวราชคุณผู้ชมคะเราไปย้อนรอยดูเยาวราชกันดีกว่านะคะว่าเยาวราชเนี่ยมีที่มาที่ไปในอดีตอย่างไรค่ะเชิญค่ะ
เยาวราชถือกำเนิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยพระองค์ท่านโปรดเกล้าให้สร้างถนนเยาวราชขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตั้งต้นจากบริเวณคลองโอ่งอ่าง ถึงวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร เป็นระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมตร นอกจากนั้น เยาวราชยังถือเป็นบ้านหลังที่สองของคนจีนแห่งพ้นทะเล จนได้รับฉายาว่าไชน่าทาวน์เมืองไทย และเป็นตำนานของคนจีนแห่งแดนสยาม อย่างเทียมโชควัฒนา ตระกูลเจียรวนนท์ เตชะไพบูลย์ล่ำซำ หรือแม้กระทั่งนักเลงดังอย่างโอตีโอตี อังสือแปะไฉ ก็ล้วนต่างกำเนิดมาจากย่านนี้ทั้งสิ้น ปัจจุบัน เยาวราชนับเป็นชุมชนจีนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย และเป็นย่านธุรกิจการค้า การเงิน ร้านทอง ภัตตาคาร ร้านอาหาร และอีกสารพัด มีผู้คนมากมายที่มุ่งสู่เยาวราช ตั้งแต่เช้าจรดเย็น จากหัวค่ำยันสว่าง ถือเป็นย่านหนึ่งของเมืองไทยที่ไม่เคยหลับไหล
แล้วก็ที่เหลือเรือนเพชร
นี่คือต้นกำเนิดเยาวราชพอดูแล้วนึกถึงอะไรคะ
นะ อาหารค่ะ
ใช่โดยเฉพาะสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนเขาบอกว่าถ้าคุณไปภายในหนึ่งคืนเนี่ยคุณต้องทำให้ได้อย่างน้อยสิบร้านเพราะว่าที่นี่เขามีเป็นร้อยร้อยร้านเลย
อ่า ใช่ค่ะ สมัยก่อนนะทำงานใหม่ๆมีเงินนะคนคนรุ่นพี่นะต้องไปต้องไปซื้อทองที่เยาวราช
<laughs> ค่ะ
เริ่มต้นสลึงแรกเนี่ยก็ต้องไปร้านที่เยาวราชรู้สึกเท่
เออทุกวันนี้ก็ยังไปซื้อเยาวราชนะเพราะว่า
ทุกคนต้องไปเยาวราชเนาะ
ทองเยาวราชเนี่ยเขาเขาดังแล้วก็ขึ้นชื่อไว้ใจได
ไว้ใจ ไว้ใจ
้ นอกจากเรื่องทองก็ต้องเป็นเรื่องอาหารใครยังไม่เคยไปคุณต้องไปท้าตะลุยกินอย่างต่ำสิบร้านต่อคืน
อืม ชอบร้านไหนคะเวลาไปเยาวราชทานอะไร
เมื่อวานเพิ่งไปมาเท็กซัสสุกี้อร่อยมากใครที่ชอบทานสุกี้แนะนำอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ
นี่ไง อื ม ลูกชิ้นน้ำใส
อ๋อ
ปากซอยมังกร
บะหมี่ปู
อายะ
โอ้โห
ไปคุณผู้ชม
แกงกะหรี่นายหมูโอ้โหก๋วยจั๊บนายเอ็ก
โอ้ ย โอ้
โอ้ย
ย
ไปงานต่อไปเถอะ
ไปเถอะ